ได้ยินว่าเอาตับเอาตับสองัให้ตับสอง
สวัสดีคร บแจ้งแล้วนะครับ แจ้งแล
คนวัน้นี้เราจะมาขายของนะคะ
ว เฮ้ยมือเหนียว
ขายอันนี้ค่ะแม่
ถ่ายคลิปก่อนฉันไม่ได้ถ่ายคลิปล้นแล้ว
อ่า วันนี้เป็นเป็นแม่ค้าน้อยบ่ แม่ค้าน้อยอันวะนี่
ไปแฮง
ใส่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  เพิ่นมาซื้อหยังก็สิได้ปิ้งให้เพิ่น
มาซื้อสมหมูค่ะสมหมูแต่ว่า
อ๋อสมหมู
อยากกินแบบซุปกันเลยให้ให้เพื่อนมาปิ้งให้
เอาเมื่อหันคือว่าเป็นแม่ค้าบัดนี้ปิ้งให้เพิ่นซะบ่
ให้แอปบอลเลยนะคะ
ว่าเอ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 า
นี่ก็จะกินอันนี้นะคะ
ไหน
แม่คะนี่คืออย่าง
ไม่ทันจ้ะไก่จ้า
หนัง
เอาเอา
นางไก่
หนังไก่
ไก่
อย่ามาข้างบนลูกไปตรงควนคักหลายลูก
เออมันควร
คนให้ผู้ดี
ควร
โอ้เอียง
ควรผู้หายควรหนี
บอกไปเลยเลย
เออเอาไหมเอาไหมเริ่มไหม
ผู้ให้คนดีผู้หญิงคนใจ
หืผู้ให้ควรหนีเว้าสองเทื่อยังบ่ถูกอยู่
ถ้าจะไปกินใส่ ผู้ให้ควรดีผู้ดีควรใจ
มามาคือไปตรงควรคักหลายลูก
เอาโคกี้นะอันนึงเพราะว่า
เอาอันนี้ไปได้ป่ะ จ้า
เพราะว่าอยู่วงเรากินไม่ได้นะคะแล้วก็
กระดาษเช็ดมืออยู่แต่
อดเอา
โอ้แต่อร่อยเลยครับเหลืองไปหุ้ยเลย
นี่เด้หนังไก่ของฮักแพงเอากี่อัน
เอาสองอันค่ะ
นี่ครับ
นี่เดี๋ยวเอาห่อนๆเนี่ย
หลังจาก เตยลาเสร็จเราก็ลงมากินข้าวฮ้อนๆข้าวเหนียวฮ้อนๆปิ้งไก่ฮ้อนๆนะครับ
เดี๋ยวแม่สิรีบอันอันใหม่ๆเอาให้ก็ลูก
นี่
แล้วไปหาเนี่ยก็จะกินอันใหม่นั่นแหละ
มันบ่งาม
นี่ภูเขาข้างหน้าเนี่ยมันแจ้งแล้วนั่นแจ้งแจ้ง
เอ๊ เอาจากอันลูกเอาตับจากอัน
พี่นุกวันนี้เราจะไปไหนกัน
อ่ะเราจะไปไหนกันต่อครับพี่นุ
เราไปถ่ายรูปชมวิวที่ชัยภูมินะครับเรายังไม่รู้ว่ามันชื่ออะไร
ผาอะไรนะ
หาอะไรนะ
ที่เราไปถ่ายน่ะเหรอ
ขาหำหดเหรอ
นั่นได้ได้ได้ยินเรียกได้ยินว่าแว่วอยู่ว่าผาหำหดปะนะ
หาหลังหมุนรถ แม่มันไปทางนี้ก็ได้ไม่ใช่หรอมันเข้าทางนี้ก็ได้ใช่ไหม
ไปนี่แหละขาหำหด อย่าไปใกล้เด้อเดี๋ยวหำหด
ขึ้นไปบนนี้ใช่ไหม
นั่น
นั่น
ไกลบ่ไกล
อยู่ทั้งผู้ป่ะแม่
ถ้าถ้าขึ้นไปทางนี้ก็ได้ไปทางโน้นก็ได้ใช่ไหม
แม่เอาตับอีกไม้หนึ่งนะคะ
แต่ไปทางนี้ใกล้กว่า
ไปด้วยกันไหม
โอเค
มันจะเลยอ่านหาอย่างไปอ่าน
ไปทางนี้ไกลกว่า
ขาหำหด
น้อย
อาโอ้โอ้แม่เคยได้ยินซื้อป่ะครับ
อันหนังส่องแล้วก็ตับหนึ่ง
ไม้ยี่สิบ
นี่ ผาหำหดนั่น
โอ้ยกับบ้านแม่อยู่นี่เนาะ
อ่า
กลับหนึ่งหนังหนึ่ง
ตับตับหนึ่งสองเออเออหนังสองตับหนึ่งปะ
หนูได้ยินแต่ชื่อหนูเลยอยากไป
เขากี้เขากี้สอง
สอง
เออกี้ท่าใครมื้อนั้นกินอยู่อันไรวะ
หนูเอาตับสองอัน
มื้อนั้นกินอยู่อุทุมพรมื้อนั้นเขากี้ท่าใครแซ่บแซ่บ
หนังของกับสอง
ตับบานนะ
นี่นะครับ
ไม่กินมาซุปเนี่ย
ชอบกินแบบนี้นะคะ
เบื่อหรอก
อืม
ที่ว่าต้องกิน
หนังสองตับสองอันนี้หนังสอง
แม่แม่นะครับ
ไม่เอาหนังสี่ตับตับสี่เลย
ตับสอง
หนังสี่ตับสี่
แม่งั้นหนูเอาตับอีกอันหนึ่ง
ไม่รักย่ามอง
ไม่รักจะมอง
นี่ก็เหนียววะไม่มีแต่เขาจีบอก
จ้า หนังสี่ตับสี่
ไม่รักอย่ามอง
ฉันฉันตีดแล้วตอนนี้
<laughs>
หนังสี่จ้ะ
ไปแล้วเหรอ
ก็เสียงไม่จ้า
เดินทางมาแล้ว
ไม่ใช่
อื
อีท่อนหนึ่งมันร้องว่าจังไหนวะควน
ม
ก็ไปยืนตรงควนเห็นอย่าง
ควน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 ลบควนกับลูกมันเหม็น
รบกวนลูกขึ้นมาลูกมันควรติดเสือได้ลูกนี่
เออ ถ้าไปลบนั่นแหละจะว่าคนนั้นตามเขา
เออ เอ้ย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 
มันคือกินคำใหญ่เด้อดิ
ก็ได้โต๊ะโจมจับ
เลยตกตมซ้ำ
ไอ้สงสัยเพชรน่าจะเข้าตาหนูอะ
อันนี้หนังสีตับสี
เพชรอะไร
เพชรพาอูมา
คนบอกกันเนี่ย เอาเฮีย เอาอย่างนี้ก็
ทางอีกาว
เอาปลาดุกค่ะแม่
อืม
มันออกบนหรอ
หนังสี่
ค่อยกินน้ำ
อืม
มีขี้ตาด้วย
มีสองห้างอ่ะ
อ๋อ
กี่ตัวจ้า ยังไม่ได้ตอบเลยเอาปลาดุกตัวหนึ่งค่ะแม่แล้วก็หนังอีก อุ้ยหนังซุกยังเนี่ย สุกแล้ว
แม่ขอดูว่าปลาดุกก่อน
อ่า
เอื่อยเมื่อไหร่เจ็ดพันเลย
เป็นนางอ้าย
เขาสุกไก่
ขายพูด
เด็กไหม
เบิ้งติ๊บมือนี่ อันนี้ยังไม่รวมนะไปเติมน้ำมันแล้ว ขอบคุณนะคะชัยภูมิน่ารักมาก
เอาหนังสอง
ชัยชัยภูมิรักหนูมาก
เก่ง
ปลากับหนัง
ติดหน้าเวทีนะครับ
โอ้ยเออ
นี่เบิ้งไอแห้งได้หลาย
นู่น
อันนี้จ้า
แม่แม็กเกอร์แม็กเกอร์มาลูกแม็กเกอร์เจ๊ก
ว้ายอีหลีบอก
อันนี้เหลือ
ว้าว
เออ
เลิศ
หมาเนื้อในเกอร์กับหมานะครับมิแต่มันหมานเหมือนนี่
มาเรื่องนี้อ่ะ
ชัยภูมิน่ารักที่สุด
มันผมน่ารักมาก
อืม
คนเดียว
เออ
ขนาดคนจอยเนาะ
อุ้ยนาย
จอยแบบเล็กๆหิวน้ำแบบว่า
เออ
แม่
นั่นน่ะ
จ้า
เซเว่นบอก
เอาข้าวหนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเอาข้าวหกค่ะแม่ ไม่รักจ้าหมอ
<laughs>
ไม่อยู่กับอะไร
มัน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 
เบิดเบิดคันรถ
มันเป็นติดเทรนไปแล้ว
มันติดเลย
<laughs> มันติดเทรนไปแล้ว
ติดปากเขาเลย
ติดปาก
นี่เน่มาทันได้เอาผมออกเนี่ย
เนี่ยฉันชอบลืมท่านี้เวลาเต้นเพลง ตืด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 
อ่าซ้อมจะจะซ้อมท่าเต้นให้น้องนะครับ
ตืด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  ตืดตืดตืด
อืม
ฉันลืมตลอดเลยฉันต้องดูอ่าน
เป็นอะไรนี่เป็นหางเครื่องเหรอ
เป็นคอนวอยค่ะแม่
ใช่
เป็นคอสตูมค่ะแม่ เรามาช่วยหลังเวทีเฉย
นางเอกน้อยนางเอกน้อย
เขาได้ยัง นี่เด้
กินปลาตั้ง
ข้าวอะไรคะแม่
เป็นพี่คอนวอย
เบิดยังแล้วยัง
พ่อจอเห็นไหม
พอยังลูก
อืมพี่เชียวถือ
แค่ต้นจากสะโพกใหญ่ๆแล้ว
คือเราเอาปลาท่องโก
อันนี้หนังสี่
จ้ำกับปลาร้าบอ
ค่ะแม่
ปลาตั้งโกหรือปลาอะไรนะ
ปลาท่องโกท่องโก
ปลาท่อง
ปลาท่องโกลูก
อันใดนี่อันไหนของน้อง
ฮักแพงอันไหนของฮักแพง
แป๊บนึง
ของหนูตับสองหนังสองค่ะแม่แล้วก็ปลาดุก
ได้ยังของหนู
ปลาดุกหนึ่งส้มหนึ่ง
เอาข้าวมาจ่ายอันนี้ก่อน
อันนี้อันนี้คู่นี้
ของหนู
อันนี้ร้อยยี่สิบ
จ้า
อันนี้ปลาดุกห้าสิบเหรอ ปลาดุกห้าสิบ ห้า
มีสมแล้วมันเนอะ
หกเจ็ดมีเจ็ดสิบบาท
หนึ่งหมดเลย
เจ็ดสิบ
มีสมแล้วมัน
ของหนูส้มห่อหนึ่ง
อันนี้ร้อยยี่สิบ
ตา
เป็นร้อยเก้าสิบ
กินอยู่ ร้อยเก้า
อาการปิ้งไก่ร้อนๆครับอืม ขาดขาดแต่ตำบักหุ่งเนาะกินตำบักหุ่งก็กินแต่เช้าโพด
นี่อันนี้อย่างนึงแกงอย่างนึง
เออเช้าโพดกับตำบักหุ่งก็ได้ปิ้งไก่ร้อนๆนี่เนาะ
ดูเอาแกงไปสามห่อแล้วนะน่า
กินมาเป็นหรอก
เดี๋ยวก็ได้
ของหนูนางสี่ตับสี่
อุ้ยเพชรคืองามแท้
ฮะ
เออใส่มาเบิ่งใส่มาเบิ่งใกล้ๆดูมื้อคืนมันเห็นนะ
ไม่อยากติด อยากติด อยากติดเพชรแบบนี้น่ะ
หนังสี่ตับสี่
เท่าไหร่ครับ
แปดสิบบาท
อายไลเนอร์มามาจวดคักแท้วะ
เอากี่กี่อัน
เมื่อกี้ยังไม่ได้เอาเมื่อกี้ให้
ใจขับกี้อยู่ใส่
วันนี้บอกพี่ลูเกอร์ว่า
นั่นดีน้องซื้ออันนั้นไปแล้ว
พี่ลูเกอร์หนูอยากได้อายไลเนอร์แบบ
ส้มหมู
ต้มหมูหนึ่ง
พี่ก้อย
เออ
พี่กรีดตรงๆ
หนังตีตับตี
อา
พี่ก้อยก็จัดให้
ต้มหมูหนึ่ง
เป็นร้อย
สวยมื้อนี้ก็สวย
ได้เติมอีกสักรอบไหมไม่ได้เติมเลย
หนึ่งร้อยพอดี
แม่ค่ะ
นับไปร้อยหนึ่ง
แม่เอา
อยากกินปลา แล้วก็ตัวสองร้อย
เป็นตาญาตินะอีเอ้ย
มันคืออะไรคะแม่
ของใหญ่ของใหญ่
กินไม่เป็นกินไม่เป็น
แม่ของหนูเท่าไหร่คะ
เอาจับ
ของหนูกี่อันลูก
เอา เอาตับอะไรคะแม่
เออ เราสิไปไหนดีต่อทีนี้เบิ่งดูดูป้าย
เอาว่าสิกินน้ำอยู่ใส่น้ำบ่มีกิน
ตรงไปบ้านวังใหญ่เลี้ยวขวาภักดีชุมพล
ก็ได้กลับไปเซเว่น
หนองบัวแดง อา
ก็ได้กลับไปเซเว่น
ไม่โฮมเข้าแล้วนะ
แต่เราจะขึ้นภูนะครับ
แม่มีร้านค้าว่าข้างหน้า
ไปขึ้นภู ขึ้นภู
คือน้ำ
แม่ว่ามีผาหำหดอยู่ข้างบนครับเดี๋ยวเดี๋ยวต้องไปตรวจสอบ
กลับไปเซเว่น
เออ
นี่ของหนู
ไปเซลฟี
ของหนูตักสอง
ข้าวซื้อแล้วนะ
ผาจักหน่อยครับ
ไม่ใช่นี่อันนี้ของหนูแม่
แม่ แม่
โอ้
ซื้อข้าวแล้วนะ
เอาแม่อันนี้ของหนูร้อยหนึ่งคนนี้
หกห่อ
จ้า
ผมนั้นแล้วจ้าสอง
กับบุกโห
ของหนูปลาดุกห้าสิบ
ทูปะทู
ไก่สี่
มีน้ำยัง
ต้มหมูหนึ่ง
มีน้ำแล้วเหรอ
นี่ปลาดุกใคร ปลาดุกหนู
อ้ายไปเซเว่นบ่
ปลาดุกอีหล่า
ซื้อน้ำไปซื้อน้ำบ่มีน้ำกินจะ
กับ กับต้มหมู
หนูฝากเธอนะ
เอาอย่าง
อิชิตันค่ะ
วิธีการ
อิชิตันสองขวด
การมันมีรถเดียวใช่ไหม
ใช่ค่ะสีเหลือง
เอาฝากอันนี้ไปให้
อืม
ขอน้ำเด้อสมหมูเขา
แม่จะบาทจ้ะ
เสื้อดำอ่ะ ของหนูปลาห้าสิบเป็นเก้าสิบเป็นร้อยสิบบาทแล้วก็หมูหนูหนึ่งอืมอืม
รวมหมดเท่าไหร่คะแม่
จ้าร้อยสิบบาท อันนี้
โอ้ยมีข้าวเหนียวไหมคะ
มีจ้ะเอาเคียงว่าไง
ข้าวเหนียวด้วยลูก
เดี๋ยวอันนี้ไม่รู้ว่าของใครค่ะที่ไปแล้วหก
พี่เขาซื้อไปยังคะ
โอเค ถ้า ถ้าอ้ายอ้ายซื้อไปแล้ว
เอาอีก
เอาอีกจักหน่อยก็ได้กันไว้
สองร้อยสิบบาทเนาะ อันนี้สมหมูเขาห่อหนึ่งเด้อ
น่าแซ่บ
สมหมูคนเสื้อดำเสื้อกล้าม
ครับ
แล้วห่อ
ข้าวเหนียวลูกข้าวเหนียว
อันนี้
ไป อากองทัพไปเดินในท้องครับ ตุนเสบียงเรียบร้อย อ่า ไปกันครับ เอา เอานั่นให้อ้ายก่อนติล่ะลูก อ้ายจะไปเซเว่น
อ๋อไปจอนกินน้ำกันหนู
โอ้ไปจอดไปกินกันคือเอา
อ่ะลืมสมหมูเลยอยู่น้ำหนู
ฮะ
ที่ซื้อน้ำก่อนตาที่
สม อิชิตันสองขวด แต่เนี้ย
อ่ะ ปิดคลิปพอดีดิ
โอเคค่ะ เอาไว้แค่นี้นะคะ ไปเจอกันที่
ผา
ผาผาจุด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 
<laughs>
นะคะ เดี๋ยวติดตามเลยค่ะ บ๊ายบาย
นู่นแหละครับนู่นนู่นเห็นแวบๆอยู่นั่น
วันนี้เราหยุดนะคะ จะแวะผาซึ่งพาเป็นทางพาเนาะ แล้วก็สิไปพักที่นางานค่ะ
แม่น
ก็สิมีเวลาจะไลฟ์สดได้แน่นอนค่ะคืนนี้ เพราะว่าไม่ได้ไลฟ์นานแล้วนะคะ
อ่ะลูกมาอ้ายจะไปละ
บ๊ายบาย บออาจจะไปซื้อน้ำ